ส่งเบอร์มาให้ผมหน่อยตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านเขาแต่ว่าเขาปิดเนี่ย โอเค พี่เห็นหน่อยดิพี่เบอร์โทรเขา
หืม
085
ที่ไป
เออ
หนูบอกว่าให้ไล่ยังไงหนูก็ไม่ไปเพราะหนูไม่มีที่ไป
อืม
เนี่ย อารวย มันพอมาปูพื้นมันแบบเป็นคนที่แบบว่าค้าขายแล้วก็ต้องทำให้มันดูดีเสริมโงเ่เฮง
อืมอืม
อะไรเขาเข้ามาดูแล้วเขาไม่พอใจเหมือนก็ว่า เขาคงคิดว่าตอนแรกเขาคงคิดว่าเดี๋ยวคงจะไปอะไรทำนองนั้นนะ อะไรแต่จะไปได้ไงเราไม่มีที่มีทาง โอ้เขาร้องเรียนไม่หยุดเลยค่ะ
อืม
พอหนูไปที่ศูนย์ดำรงธรรม ศูนย์ดำรงธรรมก็พูดไปทางเขาอะ
อืม
บอกว่าให้หนูไป มีเรื่องมีราวอะไรกันหรือเปล่า ให้ไปขอไปกราบเขาไปขอโทษเขาอ่ะหนูก็ทำตามหนูก็เข้าไปในบ้านเขา เขาก็ไล่หนู
อืม
เขาหันหลังแล้วเขาก็โบกมือไปเลยไปเลยไม่คุยไม่คุย
อืม
หรืออย่างเดียว แต่ที่ตรงนี้มันเป็นที่ของกรมเจ้าท่า
อืม
แต่ว่าเทศบาลดูแลอยู่
อืม
ค่ะ พูดถึงว่าตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะทำไม่ได้ เขื่อน แต่สรุปแล้วเขาไม่ทำเขาทำแค่ตรงนู้น เพราะตรงนี้มันเป็นที่กว้าง
ครับ
ถ้าเขาทำเราก็ยินยอมเขาทุกคนเขายอมทุกคนแหละถ้าทำอะ ตอนนี้เขาไม่ได้ทำอะไรอ่ะ แล้วจะให้หนูไปตรงไหนอ่ะ เราไม่ได้คนรวยอ่ะ หนูหาเช้ากินค่ำตื่นเช้ามืดหนูก็ไปหนูไปขายของ
อืม
ไปแอบขายให้เขาอีก
อืม
โดยที่ป้าไม่รู้เรื่องเลย
อืม
ผลสุดท้ายไปขอทางเดินเขาไม่ให้ป้าก็ต้องยอมขายให้เขา ขายถูกๆครึ่งงาน40,000
อืม
และที่เนี่ยงานหนึ่งประมาณ300,000นะขายได้แค่แสนเดียว หลานไปไม่รู้เขาเอาเงินไปยังไงกันหนูไม่รู้นะ เนี่ย